สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะมาปลูกพริกที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษโดยที่ใช้เสียมขุดหลุมแบบนี้นะคะ ปลูกหลุมละประมาณสองต้นเพราะว่าพริก ปลูกง่ายนะคะ เพราะว่า ราคาช่วงนี้ที่เขตอำเภอขุนหาญ กิโลกรัมละประมาณห้าสิบบาท ได้ขึ้นมาแล้ว เพราะว่าตลาดช่วงนี้ต้องการพริกมาก เราสามารถที่จะ นำพันธุ์พริกมาปลูกแบบนี้ได้ โดยที่ขุดหลุมให้ลึกนิดนึง มันก็จะปลูกพวกพืชผักสวนครัวไว้ รับประทานนะคะ ที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เพราะว่าช่วงนี้มีราคาค่อนข้างสูง และ ค่อนข้างหายากนิดนึง เพราะว่า โรคโควิด สิบเก้า ได้ระบาดนะคะ ทำให้พืชผักสวนครัว มีราคาค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว วันก็จะปลูกตะไคร้ ปลูกพริก ปลูก พืชผักสวนครัว ต้นแค ต้นถั่วแปบ และที่สำคัญก็จะลงพวก กล้วยนะคะ กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยเล็บมือนาง ตอนนี้กล้วยของวันก็กำลัง เจริญเติบโตนะคะ อีกไม่นานก็จะให้ผลผลิต นี่ก็เป็นสวน เกษตรผสมผสานที่สามารถ ปลูกทุกอย่างได้ ด้านหน้าโน้นก็จะเป็นต้นไม้กวาด นี่ก็จะเป็นต้นแคที่ปลูกไว้เมื่อวานนะคะ ตะไคร้ก็กำลัง แตกยอดและเจริญเติบโตพริกปลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็กำลัง แตกยอดขึ้น แล้วก็จะปลูก ผักที่สามารถรับประทานได้ นี่ก็จะเป็นถั่วแปบ ที่ทาง ภาคอีสานนะคะ นิยมรับประทาน นี่ก็จะเป็น สมุนไพรนะคะ ที่สามารถปลูกไว้ รับประทานได้ ในช่วงวิกฤตแบบนี้ เพราะตลาดนัดได้ปิดตัวไปหมดแล้วนะคะ นี่ก็เป็นสวนหลังบ้านที่เราสามารถจะ พัฒนาปลูกพืชผักสวนครัว ไว้รับประทานและสามารถที่จะ แบ่งปันกันได้ ตอนนี้วันก็กำลังกำจัด วัชพืชอยู่เพราะว่า สวนที่นี้ส่วนมากก็จะมีพวก วัชพืชขึ้นเยอะมาก ก็ได้ตกแต่ง กล้วยนะคะ โดยที่ ใช้มีดตัด เพื่อให้กล้วยของเรา ได้แตกยอด และเจริญเติบโตได้ ดีขึ้น เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆที่อื่นนะคะ ช่วงนี้ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ค่อนข้างแห้งแล้งมากนะคะเพราะว่าฝนได้ทิ้งช่วงไป ทำให้พืชผักสวนครัว ไม่ได้รับน้ำเท่าที่ควร นี่ก็เป็นพริกที่วันลงปลูก อีกไม่นานมันก็จะกลบเพราะว่า จะปลูกช่วงประมาณเย็นๆถ้าปลูกช่วงเช้า พืชผักสวนครัวของเราค่อนข้าง เจอแดดที่ค่อนข้างแรงมาก ก็จะทำให้พืชผักสวนครัวของเรา ตายได้ นี่ก็จะเป็นวัชพืชนะคะที่วันยังไม่ กำจัดหมดเพราะว่าเราจะ ไม่ใช้พวกฉีดยานะคะเพราะว่า อาจจะทำให้พืชผักสวนครัวของเรา ได้รับสารเคมี ปีนี้ก็จะทำการ กระจัดวัชพืชแบบนี้และทำการนำวัชพืช ที่ แห้งตายแล้ว มา กลบต้นกล้วยไว้เพื่อที่จะ ทำให้ต้นกล้วยของเรา มีความชุ่มชื้น และเจริญเติบโต แตกหน่อ ออกลูกแบบนี้ และที่สำคัญก็จะมีพวกไก่นะคะ เข้ามาคุ้ยเขี่ยและ จิกกิน ยอดอ่อนของต้นกล้วยเล็ก ก็จะทำให้ต้นกล้วยเล็กๆตายได้แล้วก็จะนำวัชพืชนะคะ มาคลุมดินไว้ลักษณะนี้เพื่อให้กล้วยของเรา เจริญเติบโตและ ได้ผลผลิต ค่ะช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากนะคะ ทุกท่านก็ต้องรักษาสุขภาพด้วย เพราะว่าโลกตอนนี้กำลังเปลี่ยนไปมากนะคะ ปีนี้บางที่ก็ ฝนตกเยอะมากบางพื้นที่ก็ แห้งแล้ง โดยเฉพาะที่เขตอำเภอขุนหาญ ฝนก็ไม่ค่อยตกปีนี้ ทำให้เกษตรกร ค่อนข้างมีความ ท้อแท้นิดหนึ่ง เพราะว่า ไม่มีน้ำฝนเข้ามาเพียงพอที่จะ ทำนาทำไร่และทำพวกเกษตรแบบนี้ได้นะคะ ก็คือต้องพึ่งฝน แต่ปีนี้ ยังแล้งอยู่ เราก็ต้องสู้ต่อไป เพื่อที่จะ มีชีวิตรอดและสามารถที่จะ ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ รับประทานเองและ แบ่งปันกันได้ นี่ก็เป็นเกษตรผสมผสาน ที่สามารถปลูกได้หลายอย่าง ในสวนหลังบ้านแห่งนี้ อีกไม่นานต้นกล้วยนะคะ ก็จะให้ผลผลิต มันก็จะปลูกเสริมและเพิ่มไปเรื่อยๆ เพราะว่าบางต้น ไก่จิกตายหมด เราก็จะมาปลูกเพิ่มเพื่อที่จะ ทำให้ ได้มี กล้วยไว้รับประทาน นี่ก็จะเป็นถั่วแปบที่ปลูกไว้ วันนี้ปลูกพริกได้ประมาณ โดยเฉลี่ย หกสิบต้นยังปลูกไม่หมด เพราะว่า จะเริ่มเย็นแล้วนะคะ เราก็จะทำการกลบ พรุ่งนี้ ว่างช่วงเย็นๆก็จะมา ปลูกพริก ที่ซื้อไว้ ให้หมด เราก็จะรอ น้ำฝนหรือว่าพายุเข้ามาเพื่อที่จะ ทำให้พืชผักสวนครัวที่ลงไว้ ได้มีการเจริญเติบโตนะคะ และให้กำลังใจทุกท่านนะคะ สู้ๆต่อไป ที่เขตอำเภอขุนหาญก็ มีความขยันหมั่นเพียรกันทุกท่านนะคะ ให้รอดพ้นวิกฤตครั้งนี้ และสามารถที่จะยืนหยัด อย่าง มีความสุข พ้นจากโรคภัยทั้งปวงนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ